สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องรพี อี พี ที่ห้าร้อยเก้าสิบสองค่ะห้าเก้าสองนะคะพี่ขาประจำเช้าวันจันทร์ที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ เช่นเคยน้องรพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะหนึ่งชุดสี่สิบรายการค่ะเปิดรายการละสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆชอบรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆขาส่งฟรีมีปลายทางค่ะปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆขา สนใจโทรทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะศูนย์ เก้า เก้าค่ะศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ ส่งฟรีมีปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆค่ะหนึ่งองค์น้องรพีก็จะส่งให้นะคะพี่ๆนะก่อนรับชมคลิปค่ะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยค่ะหนึ่งวันมาสองรอบรอบเช้ารอบเย็นนะคะรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิปเก้าโมงเช้าค่ะรอบเย็นเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเย็นนะคะฝากพี่ๆติดตามเป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยค่ะ รายการที่หนึ่งเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้าค่ะ หลังเป็นช้างสามเสียนนะคะพี่ขา เป็นเหรียญเล็กนะคะพี่ขา น่าจะเท่าประมาณเหรียญบาทหนึ่งนะคะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สองเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะ เหรียญกรมหลวงชุมพรสองสี่หกหกนะคะพี่ขา สามร้อยบาทนะคะสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ สามเป็นสิงแกะค่ะ เป็นเขี้ยวแกะรูปสิงนะคะพี่ขามีแบบนี้เลยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พี่ขามีรอยจานด้านล่างด้วยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สี่เป็นพระสังกระจายค่ะ เป็นพระสังกระจายเนื้อผงมาในเลี่ยมด้านหลังโรยแร่แบบนี้ค่ะ ด้านหลังโรยแร่แบบนี้นะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ เป็นเนื้อผงนะคะพี่ขาสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ รายการที่ห้าเหรียญหลวงพ่อเปิ่นรุ่นพิเศษค่ะมาในเลี่ยมนะคะพี่ขา มาในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยค่ะปีหนึ่งเก้านะคะพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจ้ะ รายการที่หกค่ะเหรียญหลวงพ่อสดนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพนะคะ รูปภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆโทรทักไลน์ได้นะคะพี่ขาปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดค่ะครูบาศรีวิชัยค่ะ มาในเลี่ยมนะคะ เหรียญครูบาศรีวิชัยมาในเลี่ยมสองสี่แปดสองค่ะ สามร้อยบาทค่ะ เจ็ดเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโอภาสีค่ะ เจ็ดเป็นเหรียญเอ่อขอไปค่ะแปด แปดเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโอภาสีนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะ ต่อไปค่ะพี่ขาเป็นเหรียญนั่งบัลลังก์รัชกาลที่เก้าค่ะ มาในกล่องแบบนี้นะคะ เหรียญนั่งบัลลังก์รัชกาลที่เก้าปีสามเก้านะคะ มาแบบนี้เลยค่ะพี่ขาเปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบ เหรียญรัชกาลที่ห้าค่ะ ได้มาคู่กันกับ รายการที่เก้านะคะมาบ้านเดียวกันเลยค่ะ เหรียญรัชกาลที่ห้าด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ กระทรวงกลาโหมครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปีมาแบบนี้เลยนะคะพี่ขา สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ สิบเอ็ดค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะเก่าสภาพใช้ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าสภาพใช้แบบนี้นะคะพี่ขาสามร้อยบาทนะคะสิบสองเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะวัดประดู่ฉิมพลีด้านหลังมีอ่าขอไปค่ะด้านข้างมีรอยจานแบบนี้นะคะ ปีหนึ่งสองค่ะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจ้ะ สิบสามเป็นพระอุปคุตค่ะ เป็นพระอุปคุตถือบัวนะคะพี่ขานั่งในหอยสังนะคะ แบบนี้เลยค่ะพี่ขาสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ สิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ สิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาด้านหลังวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะมาในเลี่ยมค่ะ สิบห้าเป็นเหรียญรัตนตรัยของหลวงพ่อคูณค่ะ เหรียญรัตนตรัยของหลวงพ่อคูณนะคะด้านหลังค่ะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจ้ะ สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปีศูนย์หกค่ะ เจ็ดเป็นเหรียญ เอ็ม สิบหก อ่อ สิบเจ็ดเป็นเหรียญ เอ็ม สิบหก ของหลวงพ่อแพรค่ะ วัดพิกุลทองนะคะ สิบแปดเป็นหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้าค่ะ หลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้าเก่าสวยค่ะพี่ขาสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจ้ะ สิบเก้าเป็นเหรียญดอกจิกของหลวงพ่อขอมค่ะ มาแบบนี้เลยค่ะพี่ขาเหรียญดอกจิกของหลวงพ่อขอมนะคะ วัดไผ่โรงบัวนะคะพี่ขาด้านหลังจะเป็นพุทธโคดมค่ะ สุพรรณบุรีนะคะพี่ขาเหรียญเก่าเหรียญสวยนะคะพี่นะสามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบค่ะพี่ขาเป็นสมเด็จหล่อนะคะสารพัดนึกของหลวงปู่อ่าของหลวงปู่หลิวค่ะ วัดไร่แตงทองนะคะ เป็นสมเด็จหล่อสารพัดนึกนะคะพี่ขาด้านหลังมียันแบบนี้นะคะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจ้ะยี่สิบเอ็ดเป็นพระกีบบัวค่ะพี่ขา พระกีบบัวกุวัดลิงขบนะคะเป็นเนื้อดินค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขาสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งห่วงเชื่อมค่ะพี่ขาอยุธยานะคะ หลวงพ่อหน่ายนะคะพี่ขาด้านหลังค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเป็นห่วงเชื่อมด้วยนะคะเลี่ยมพลาสติกอย่างดีเลยค่ะพี่ขาสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจ้ะ ยี่สิบสามเป็นชินราชอินโดจีนอ่าขอไปค่ะเป็นชินราชหล่อนะคะพี่ขา เป็นชินราชหล่อด้านหลังจะเป็นตอกโค้ดอกเรานะคะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขายี่สิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดค่ะ ยี่สิบสี่รูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทเก่าสวยเลยค่ะพี่ขา ยี่สิบห้าเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองมาในเลี่ยมนะคะ หลวงปู่ทิมค่ะพี่ขาสามร้อยบาทนะคะยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ ทจุดตจุดเก้านะคะ สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขา ยี่สิบเจ็ดเป็นพระกิ่งเจ้าคุณนอค่ะ เป็นพระกิ่งเจ้าคุณนอด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาท ส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่ขา รูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์กันเข้ามานะพี่นะ ยี่สิบแปดค่ะพี่ขาเป็นขุนแผนอุ้มนางค่ะ เป็นขุนแผนอุ้มนางแบบนี้ค่ะพี่ขา ด้านหลังมหาเสน่ห์แล้วก็มียันแบบนี้นะคะ มาในเลี่ยมค่ะพี่ขา สามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะเป็นเหรียญโภคทรัพย์ ของหลวงพ่ออัพนะคะพี่ขาวัดทองไซนะคะวัดท้องไซเนาะ แบบนี้ค่ะพี่ขาสามร้อยบาทมาในเลี่ยมค่ะด้านหลังเป็นชูชกแบบนี้นะคะต่อโค้ดหมายเลขค่ะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะสามสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงสองสี่เจ็ดแปดนะคะพี่ขาสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ เตารีดหลวงปู่ทวดอ่าจะมีภาษาไทยหลวงพ่ออ่าหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะพี่ขาเก่าสวยนะคะพี่ขาสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สามสิบสองเป็นเหรียญเสียนโตเสียนโตของหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพี่ขาด้านหลังมีตอกโค้ดนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยค่ะ มาในเลี่ยมด้วยค่ะพี่ขาสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจ้ะสามสิบสามเป็นรูปหล่อโบราณค่ะ ถักลวดเก่าๆแบบนี้ค่ะ รูปหล่อโบราณถักลวดเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ขา มีรอยจานด้านล่างด้วยค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่ขาสามสิบเจ็ดอ่าสามสิบสี่ค่ะเป็นพระกุค่ะ เป็นพระกุพิมพ์ปางนะคะพี่ขาห้ามสมุดวัดเกาะนะคะ มาในเลี่ยมแบบนี้ค่ะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจ้ะสามสิบสามเป็นพระปิดตา สายวัดสะพานสูงนะคะพี่ขาปิดตาสายวัดสะพานสูงลงรัก อ่าปิดทองนะคะพี่ขารักล่อนๆแบบนี้เลยค่ะเก่าๆค่ะพี่ขาเก่าๆเลยสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาส่งฟรีมีปลายทางนะพี่นะ รายการที่สามสิบหกเป็นปิดตาเนื้อทองผสมเก่าค่ะ เป็นปิดตาเนื้อทองผสมด้านหลังมียันแบบนี้ค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า สามสิบเจ็ดค่ะเป็นพระปิดตาค่ะ คุกลักนะคะเป็นเนื้อผงคุกลัก มีจานค่ะมีรอยยันแบบนี้เลยค่ะพี่ขา สามร้อยบาทนะคะพี่นะส่งฟรีมีปลายทางรูปภาพไม่ชัดยังไงโทรทักไลน์นะคะพี่ขาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยเนาะพี่เนาะ เก่าสวยค่ะพี่ขาสามสิบแปดค่ะเหรียญหลวงพ่อทบค่ะ เหรียญหลวงพ่อทบปีหนึ่งเจ็ดรุ่นแรกนะคะพี่ขา สามร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะ สามสิบเก้าเป็นตะกรุดค่ะพี่ขา เป็นตะกรุดถักเชือกแบบนี้ค่ะ มาในเลี่ยมนะคะเดี๋ยวน้องละพีวัดความยาวให้ดูนะคะพี่ขา ให้ดูเนื้อหาใกล้ๆก่อนนะคะ เป็นตะกรุดเก่าถักเชือกแบบนี้ค่ะ มาในเลี่ยมนะคะ ความยาวนะคะ อยู่ที่ประมาณสิบสองเซนค่ะ ความยาวสิบสองเซนนะคะพี่ขาตะกรุดถักเชือกเก่าๆค่ะ สิบสองเซนนะคะพี่ขาแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทนะคะสององค์ห้าร้อยบาทจ้ะ สี่สิบค่ะ เป็นพระเนื้อดินค่ะ หลวงพ่อโตค่ะพี่ขาเก่าสวยค่ะเป็นเนื้อดินแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าโอเคค่ะพี่ขาน้องรับพีลงครบแล้วนะคะพี่พี่ชอบรายการไหนโทรทักไลน์ได้เลยนะคะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ ส่งฟรีมีปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ